ผมอยากจะขอกล่าว ว่าอะไรคือเชียงใหม่กรีนวัลเล่มันมีปัญหาอะไรหรือ แล้วเราจะไปยังไง นะครับ ทำไมพวกเราถึงต้องมาประชุมกัน ก็ได้พยายามติดต่อสอบถามสู้ในเรื่องนี้มา เป็นช่วงเป็นช่วงแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จไม่ได้รับการรับฟังจากเจ้าของโครงการเลย เขาเพิกเฉยต่อคำขอของเราทางนั้นมาตลอด จนกระทั่งวันที่ 7 ธันวาคมปีที่แล้ว ทางโครงการโดยผู้จัดการโครงการก็เชิญประชุมที่สโมสร ทางเราพวกเราก็ได้เจอในโบรชัวร์โฆษณาเกี่ยวกับเรื่องคอนโดมิเนียมเชียงใหม่กรีนวัลเล่คอนโดมิเนียมตั้งอยู่ในสนามกอล์ฟ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ขับรถวิ่งไปหาผมที่บ้านบอกว่าเอ๊ะเขาทุบรั้วแล้วนะ ผมก็ขับรถไปดูผมบอกเฮ้ยนี่เกิดอะไรขึ้น แล้วผมก็ถามว่าใครสั่งให้ทุบเขาบอกเจ้าของโครงการ เราได้ร้องเรียนตามขั้นตอนของกฎหมายมาตลอด ร้องเรียนทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง ในขณะเดียวกันเราก็ติดต่อทั้งศาลปกครอง ทางสคบทั้งที่เกี่ยวข้องเพื่อจะศึกษาเรื่องนี้นะฮะแล้วไอ้รั้วเนี่ยนะ เราก็ไปแจ้งความไว้ที่ โรงพักแม่ริมมาด้วยนะครับ แล้วก็มาสอบถามตอนหลังได้ความว่า ทางโครงการเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องเชิญ ทุกท่านเนี่ยมาร่วมประชุมด้วยกัน การดำเนินการที่ผ่านมาในช่วง ตั้งแต่เดือนกุมภามาจนถึงปัจจุบันนั้น 4-5 เดือนเศษนั้นมีกรอบของการทำงานก็คือ 1. ดำเนินการภายในใต้กรอบของกฎหมาย เป็นขั้นเป็นตอนร้องเรียนในเรื่องต่างๆตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และพยายามศึกษาหา ข้อมูลต่างๆเพื่อจะเป็นประกอบในการดำเนินการ คราวนี้เราก็มานั่งมองดูว่าการแก้ปัญหาระยะยาวจะทำอย่างไรบ้างอันนี้เราก็ได้ศึกษามามากพอสมควรจาก กรณีศึกษาตัวอย่างที่ทั้งโครงการในทั้งที่นี่และก็ที่ในกรุงเทพ ก็สรุปตรงกันนะฮะว่าก็คือว่า จะต้องมีการรวมตัวกันจัดตั้งนิติบุคคลให้เร็วที่สุด ในเรื่องนี้นะครับผมก็ดู จากแม้กระทั่ง ท่าน อุปนายก สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรนะฮะ กล่าวว่า เรื่อง การที่รัฐทำหน้าที่เป็นตัวเข้ามาช่วยแก้ปัญหานั้นเป็นเรื่องที่ทางออกที่ดีที่สุด ลูกบ้านควรรวมตัวกันตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรร ซึ่งจะช่วยให้เกิดความร่วมมือในการดูแลรักษาสาธารณูปโภค ให้พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา แล้วก็ยังบอกด้วยว่า และมั่นใจว่าปัจจุบันผู้ประกอบการ ก็ควรจะต้องยกทรัพย์ส่วนกลางทั้งหมดให้ลูกบ้านดูแลกันเอง อันนี้เป็นความเห็นของอุปนายกบ้านสมาคมธุรกิจจัดสรรนะครับ เพราะฉะนั้นทางเราเองนั้นเราก็ผมว่าอย่าได้นิ่งนอนใจมาร่วมมือกันในส่วนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งขอบคุณครับ
อะไร indoor outdoor ใช่ไหมครับ fitness center ยกเว้นสระว่ายน้ำแล้วอย่างอื่น ไม่เคยเห็นนะครับ sport complex วันนั้นเป็นอย่างไรวันนี้ก็เป็นอย่างนั้น แล้วก็อบอุ่นใจไปกับระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง อบอุ่นแค่ไหนไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่คือ sport complex แล้วก็ดูฝาท่อนะครับ อันนี้เรียงเป็นหน้าตับเลยนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งหน้าคลับเฮาส์นะฮะ ก็ยังมีท่อเปิดไว้ เนี่ยแถวนี้นะฮะแถวนี้ก็มีหน้าคลับเฮาส์นะฮะ สิ่งก่อสร้างที่เห็นอยู่นี่ก็คืออยู่ตรงข้ามคลับเฮาส์ นะฮะอยู่ในแปลงที่ผมเรียกว่าแปลงลึกลับครับ เพราะมันไม่ปรากฏในผังจัดสรรนะฮะ นี่คือสภาพถนน ถ้าท่านขับดูนะครับมันแตกรอบโครงการ ถ้าขับไม่ดีรถทั้งคันมีสิทธิ์คว่ำได้นะครับ นี่คือสภาพรั้วนะครับ รั้วรอบเฟสหนึ่งนะครับ นะอันนี้ดีกว่าอันเมื่อกี้นะฮะอันเมื่อกี้ยังมีตะข่ายอันนี้โล่งเลย เข้าออกตามสะดวก นี่ก็รั้วนะครับ6 แห่งนี้คืออะไรครับ รางวัลใหญ่นะครับ6แห่งนี้ผมไม่ทราบมาก่อนเลยครับแต่ตามผังที่ได้จาก ทางจังหวัด ระบุว่า6แห่งนี้ก็คือสวนหย่อม สวนหย่อมของเรานะครับ มีตั้ง6แห่ง เริ่มจากแห่งที่1นะครับ นี่คือสวนหย่อมนะครับ นี่ถ่ายมุมย้อนมานะครับ นี่คือสวนหย่อมแห่งที่1นะฮะ ต่อไปนี่คือแห่งที่2นะวิ่งไปนะครับเรื่อยๆใกล้ๆทางแยกก่อนถึงทางแยกไปบ้านสยามทีวีครับ แห่งที่3นี้สภาพดีสุดครับแต่ความกว้างก็ใกล้เคียงกันคือประมาณรวมทางเท้าและประมาณ4 เมตรครึ่งถึง5 เมตรนะฮะ มีต้นไม้ปลูกไว้ ก็คือดีสุดที่มีแล้ว ก็มาถึงถนนนะครับ เดิมผมคิดว่าทางเข้าเนี่ยรัศมีทั้งหมดเนี่ยเป็นของโครงการ ตอนนี้ก็ทราบแล้วว่า ตั้งแต่วงเวียนที่1จนถึงเริ่มต้นวงเวียนที่2เป็นถนนภาระจำยอม ก็คือคนอื่นยอมให้เราใช้ เป็นของบริษัทอื่น ยอมให้โครงการเชียงใหม่กรีนวัลเล่ใช้ ทีนี้ก็ยังสงสัยว่าจากวงเวียนนี้ไปถึงถนน นะมันจะมีทางเข้าสองทางเข้าทางออกทางใช่ไหมฮะ ไม่ทราบอยู่ในสถานะอะไร แล้วสักวันหนึ่งตรงนี้จะกลายเป็นตึกแถวหรือไม่ ไม่รู้จริงๆนะครับ ได้แต่กลัว ต่อมาเห็นสีส้มไหมฮะโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งละ นั่นคือภาระจำยอมช่วงที่2ก็จากวงเวียนที่2เลยทางคลับเฮาส์นิดหน่อย แล้วก็เลยมาทางสถานกงสุลสวีเดนอีกนิดหน่อย ต่อไป เป็นภาระจำยอม ช่วงที่3ก็คือรอบ โครงการที่1นะเลียบรั้วไปตลอดนะครับ แต่ว่าไม่เลียบรั้วทั้งหมดนะฮะฝั่งนี้ไม่มีถนนภาระจำยอม มีแต่โครงการที่1ยังไม่พอนะครับ ยังมีภาระจำยอมช่วงที่4อีก ภาระจำยอมช่วงที่2 3 4เป็นของเชียงใหม่กรีนวัลเล่คันทรีคลับ เจ้าของก็เจ้าของเดียวกันแล้วครับทั้งหมดนี้ นะใกล้เคียงกันมาก เขาทำไว้เพื่ออะไร หากถนนรอบโครงการเป็นของเชียงใหม่กรีนวัลเล่แล้ว นักกอล์ฟที่เข้ามาใช้บริการก็ไม่สามารถผ่านเข้าออกได้ จึงได้มีการแบ่งแยกโฉนดถนนรอบโครงการให้เป็นส่วนของบริษัทเชียงใหม่กรีนวัลเล่คันทรีคลับจำกัด แบ่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้นักกอล์ฟนะครับโอ้แต่นักกอล์ฟทำไมเข้าไปลึกจังเลยครับ นะดูอีกทีนะครับ เนี่ยนักกอล์ฟนะทำไมเข้าไปลึกจังเลย นะตรงนี้นักกอล์ฟจะเข้าไปทำอะไรครับ ที่รบกวนท่านนะครับถ้าใครมีเอกสารโฆษณาของโครงการเชียงใหม่กรีนวัลเล่ รบกวนขอด้วยนะครับเราต้องการมาก ถ้าท่านมีนะครับโดยเฉพาะพวกเฟสหนึ่งนะซื้อแรกๆนะส่งมาได้ตามอีเมลนี้หรือว่าโทรศัพท์แจ้งนะครับของผมจบแล้วครับขอบคุณครับ
ในเมื่อชมรมหรือกลุ่มของเราเนี่ยนะครับไม่สามารถจัดตั้งพนักงานหมู่บ้าน ผู้บริหารจัดการ ระบบสาธารณูปโภคต่างๆหรือบริการสาธารณะได้เนี่ยนะครับ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องรวมตัวกันนะฮะอย่างที่ผมเรียนแล้วจัดตั้งนิติบุคคลนะครับ หลายๆท่านถ้าอ่านข้อกฎหมายนะครับโดยเฉพาะพรบ 255 2543เนี่ยฮะ จะบอก ข้อแรกเนี่ยเขา บอกว่า ถ้าผู้จัดสรรที่ดิน ไม่ ยินยอมพ้น นะครับว่าพ้นภาระของการจัดการ สาธารณูปโภคแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับหมายความว่าถ้าเรารวมตัวจัดตั้ง โดยมี สมาชิก เกินครึ่งหนึ่งนะครับของเจ้าของที่ดินเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับ เป็นเงื่อนไขที่ต้องจัดตั้งได้เนี่ยนะครับ เราจะทำได้หรือแต่มันมีอีกข้อนะครับ ที่ระบุว่า ถ้าระบบสาธารณูปโภคไม่รับการดูแล นะฮะในสภาพที่ดีนะครับ จากผู้จัดสรรที่ดินอันนี้เป็นข้อ2นะครับโดยเฉพาะเป็นบทเฉพาะการนะฮะของพรบ 2543 เพราะฉะนั้นเราสามารถรวมตัวกันจัดตั้งนิติบุคคลได้ถ้าเรามีคะแนนเสียงเกินครึ่งนะฮะของทั้งหมดเนี่ยนะครับของที่ดินของเจ้าของที่ดินทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่า นะครับ ผู้จัดสรรที่ดินไม่ได้ดูแลระบบสาธารณูปโภคให้ถูกต้องให้เหมาะสม
ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านคงจะมองปัญหาได้นะครับ แต่ว่ามีประเด็นอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านว่า ปกติแล้วมีผู้ซื้อโครงการทั้งเฟส1เฟส2ฟอร่าและกเบลนี่จำนวนมากหรือเกือบจะหมดแล้วก็ได้ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้าเราไม่สามารถรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวได้นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาโครงการของเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาได้เนี่ยการบริหารจัดการในการแก้ไขปัญหาของพวกเราเนี่ยคงจะเกิดปัญหา หรือไม่สามารถที่จะทำให้งานนี้สำเร็จผลได้ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เมื่อเรามารวมตัวกันแล้ว ยอมรับว่าทุกคนก็เหมือนถูกหลอก แต่ผมก็ไม่ได้หมายว่าอยากจะให้เราไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับเขา น่าเป็นไปได้ไหมครับน่าจะหาโอกาสพูดคุยกับเขาตรงๆเพราะสิ่งที่เขาเกิดขึ้นในทุกวันนี้ตั้งแต่เขาดำเนินการจัดตั้งโครงการบ้านจัดสรรเฟส 1เฟส 2ขึ้นมานี้เขาบอกว่าเขาขาดทุนไปแล้ว65ล้านบาท คือทุกโครงการนะครับและทุกบ้านที่ซื้อจะต้องมีหน้าที่จ่ายค่าสาธารณูปโภค นะครับจะจ่ายวิธีไหนผมไม่ทราบหลังจะจ่ายเท่าต่อเดือนเท่าไหร่ไม่ว่ากันละ แต่ประเด็นว่าในเมื่อเขาแจ้งว่าขาดทุน ชักทุนชักเนื้อไปแล้ว65ล้านบาทตั้งแต่เปิดโครงการมาเอ๊ะอย่างนี้ดีไหมครับพอเราคุยกับเขาตรงๆว่าในเมื่อท่านบริหารจัดการไม่ไหวหรือขาดทุน มาให้พวกเราดำเนินการดีไหม นะครับเพราะว่าทุกคนต้องมีหน้าที่จ่ายค่าสาธารณูปโภคอยู่แล้ว เราเป็นคนใช้บริการเอง เราน่าจะมีสิทธิ์ตรงนี้ไหม คุณก็จะออกเงินได้เฉพาะในแปลงที่คุณขายไม่ได้เท่าเองกฎหมายมันเขียนไว้อย่างนั้น นะครับแต่พวกเราซื้อพวกเราก็มีสิทธิ์เราบริหารจัดการกันเองเราอยากจะซ่อมถนนตรงไหนก็ได้อยากทำไฟฟ้าตรงไหนก็ได้อยากถางหญ้าตรงไหนก็ได้อยากจะทำรั้วขึ้นมาให้เป็นรั้วรอบขอบชิดเพื่อความปลอดภัยตรงไหนก็ได้ สิ่งที่เราเห็นว่าไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร เพราะว่าอย่างนั้นมันคงจะทำงานง่ายแต่ถ้าเกิดกรณีว่า วิธีการเราไม่สามารถรวมตัวกันได้หนึ่ง ต้องบอกตรงๆครับมันมี ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราอยู่เยอะ ผมว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนผมถูกหลอกทั้งคู่ตอนนี้ถ้ารู้นะวันนี้ถูกหลอกแล้วกล้าเดินหน้ามาหาเผชิญหน้ากันไหมว่าเราถูกหลอกและแก้ปัญหาร่วมกัน
เรายังไม่ได้ตื่นด้วยซ้ำไปนะคะ การเรียกร้องสิทธิ์เนี่ยเกิดขึ้นจากตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ได้มา
เกินกว่า 50% ตอนนี้บังเอิญของเรามัน1เฟส 1เฟส 2นะครับต้องแยกก่อนเนาะ3เขาถอนเงินประกัน ออกไปแล้ว เพราะว่าเขาหมดภาระแล้วซึ่งถ้ากฎหมายเก่าเนี่ยคือ 7% เขาไม่โอนให้เราแต่เขามีหน้าที่ ค้ำประกันอยู่ส่วนหนึ่งคือ 7% หลังจากนั้นเขาต้องเอากลับไปเมื่อกลับไปแล้วณวันนั้นถึงแม้จะขายได้ 5% 10% ของพื้นที่ก็ตามเรามีสิทธิ์รวมตัวกันจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรได้ครับเรานี้ว่าป่ารก คนทำความสะอาดไม่มียามรักษาความปลอดภัยก็ไม่เข้มแข็ง สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าถ้าเรามีโอกาสนะครับรวมตัวกันดำเนินการจัดตั้งนิติบุคคลอาคารหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาได้แล้วเนี่ยปัญหาเหล่านี้น่าจะหมดไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าวันนี้ ก่อนที่จะเดินไปถึงวาระ สุดท้ายนะครับก็คงจะต้องพูดคุยกันเรื่องเราเชิญชวนท่านมาเป็นอาสาสมัครเราเชิญชวนจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาเราอยากเชิญชวนพวกท่านมาทำกิจกรรมนี้ร่วมกันเพื่อเชียงใหม่กรีนวัลเล่ของเรานะครับ